ดิฉันต้องขอยอมรับ ดิฉันเป็นทาสแมวค่ะ แมวคือสิ่งเดียวที่ทรงอิทธิพล อยู่เหนือการเมือง ทรงอำนาจ และเป็นเผด็จการ เวลาคุณเดินอยู่กับเพื่อน ดิฉันนะคะ โอ้มึงวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันที่ไหนดีอะมึงเราไปคาเฟ่แสนเก๋ปะโอ้ยไปคาเฟ่แสนเก๋อ้า แม่น้องแมว แวะถ่ายรูปน่ารักจังเลยหนูชื่ออะไรลูกน่ารักชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะนอกจากนี้ หลังจากที่ดิฉันเจอนุ้งจรต่างๆ ดิฉันเกิดความรักและผูกพัน เรารู้สึกเทิดทูน รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่า เราไม่รู้ว่าเรารักทำไมอ่ะแต่เรารักเขาหมดหัวใจ ดิฉันนำน้องจรต่างๆกลับเข้าบ้าน คนในครอบครัวของดิฉันจากที่เคยบอกว่า เราจะไม่เลี้ยงสัตว์ใดๆ เราไม่ชอบมัน แม่ดิฉันนี่ไม่ชอบเหม็นฉี่แมวห้ามเลี้ยงพอดิฉันพาเข้าไป ดิฉันเพิ่งรู้ว่าดิฉันได้นำพาหายนะเข้าไปในบ้าน พอมันไปอยู่ที่บ้านดิฉันแล้ว จุดสนใจของแม่ที่เคยมีแต่ดิฉัน เปลี่ยนไปทันทีดิฉันนอนอยู่ข้างบน ลูกกินข้าวลูก ยังแม่งไม่หิวเลยเล่นเกมก่อนกินข้าวลูกมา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 เร็วเดี๋ยวแม่ป้อน ไม่ต้องป้อนเดี๋ยวลงไปกิน กูไม่ได้พูดกับมึง กูพูดกับแมว
ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอมเมดี้